ชาวราศีกรกฎคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ สามถึงเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตเรามาเช็คดวงชะตาราศีกันนะครับ ว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับ ท่านที่เกิดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม เป็นชาวราศีกรกฎนะครับ การงานมีเกณฑ์เหนื่อยทั้งกายทั้งใจ สิ่งที่หวังไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างมาก อาจจะทำให้คุณต้องบอกเลยว่ามีเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับ การเงินนะครับ ช่วงนี้จะหวังได้เฉพาะลาภที่มาจากน้ำพักน้ำแรงเท่านั้นนะครับ ส่วนลาภแบบฟุกๆจะไม่มีเข้ามาเลยนะครับ ความรักคนมีคู่ช่วงนี้ต้องทำจิตใจให้นิ่ง เพราะจะมีหลายเรื่องเข้ามาแทรกจนทำให้ความสัมพันธ์สั่นคลอนได้ คนโสดช่วงนี้ชีวิตคุณวุ่นวายมากเลย ไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องของความรักมากนักนะครับ ดังนั้นนะครับ พระอาจารย์ขอแนะนำนะครับ ให้เข้าร่วมสวดมนต์กับพระอาจารย์ทุกวันเวลาสองทุ่มนะครับ เพื่อพลิกชะตาชีวิต เพื่อเปิดดวงการงานนะครับ ด้วยบทบูชาดวงชะตานะครับ พร้อมเปิดดวงเปิดบารมี เปิดดวงการงานการเงินด้วยนะครับ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์เพื่อนที่รักเพื่อจะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีกรกฎนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย